สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆขอมานะคะ เป็นเสื้อระบายคลุมไหล่คอวีนะคะ เสื้อระบายคลุมไหล่ข้างในก็ต้องเป็นแขนกุดนะคะ ขอมาอยู่ที่ตัวตรงๆนะคะ ก็ด้านในจะเป็นแขนกุด คลุมระบายคลุมไหล่นะคะ ก็ขอมาอยู่ที่ไซส์ L นะคะ ก็เป็นตัวปล่อยๆนะคะ มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษก็ตีเข้ามาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้า ได้แล้วจากริมบนก็ตีเป็นเส้นคอเลยค่ะ เราจะหายาวหน้า 36 เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่ง 18 เป็นเส้นอก แบ่ง 9 เซนเป็นบ่าหน้า ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวเราลงมา 20 เซนเป็นสะโพกใหญ่ค่ะ เส้นสะโพกใหญ่ เรามาหาคอกันค่ะ จากปุ่มคอนะคะ วัดเข้า 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง ได้แล้วตีขึ้นมา 7 เซนค่ะ แบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ตีเป็นเส้นไหล่นะคะ ไหล่ 40 แบ่งครึ่งก็ 20 นะคะ จากจุดนี้วัดมาค่ะ 20 ได้แล้วตีเลยค่ะ เป็นเส้นไหล่ จากจุดนี้เราแบ่งครึ่ง เราจะหาเกล็ดไหล่นะคะ 14 ครึ่งหนึ่งก็ 7 รอบอกอยู่ที่ 88 หาร 20 นะคะ ก็ 4.4 เราใช้ครึ่งเกล็ดค่ะ 4.4 ครึ่งหนึ่งก็ 2.2 นะคะ เป็นเกล็ดไหล่นะคะ อกห่าง 18 ครึ่งหนึ่งก็ 9 ค่ะ จากจุดนี้นะคะ 9 อกสูง 20 ได้แล้วตีเกล็ดไหล่เลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ รอบอกไซส์ L 88 เป็นแขนกุดนะคะ แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ เราเอาสบายนิดนึงค่ะ 88 บวกหลวม 10 เซนนะคะ ก็เป็น 98 หาร 4 24 ครึ่ง 24 ครึ่งเราบวก1ค่ะเราทำหน้าใหญ่หลังเล็ก ก็เป็น25 ครึ่งนะคะวัดเข้ามาเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นไซส์แบบไซส์ S ไซส์ M เนี่ยรอบอกบวก8ก็ได้นะคะ วงแขนจะได้ไม่กว้างมาก แต่นี้เป็นเสื้อตัวหลวมถ้าดูแล้วสะโพกไม่ใหญ่มากเราก็ตีตรงๆลงไปเลยค่ะ เราทำชิ้นหลังกันค่ะ ก็ ตีออกไปเลยนะคะ เส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกใหญ่ ได้แล้วเราตีเส้นกลางหลังเลยค่ะ เราหายาวหลังนะคะจากเส้นเอว วัดขึ้นมาทางคอนะคะ ยาวหลัง40ก็จากจุดนี้วัดขึ้นมานะคะ40ได้แล้วเราวัดเข้ามา6 เซนครึ่งค่ะ วัดขึ้นเซนครึ่งค่ะ เราหาบ่าหลังนะคะ บ่าหลัง38ครึ่งหนึ่งก็19ค่ะจากจุดนี้มานะคะ19ได้แล้วตีขึ้นมาเลยค่ะ7 เซนนะคะจากจุดนี้ขึ้นมา7 เซนทุกตัวค่ะเป็นกฎ เราดูในส่วนของเส้นคอกับยาวหลังนะคะ4 เซนแบ่งครึ่งก็เป็น2 เซนนะคะ เราเอา2 เซนต่อขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆหายาวหลังเกินไปนะคะเกินจากอันนี้ไปก็คือก็แบ่งครึ่งนะคะอันนี้คือมาตรฐานเขาก็จะประมาณ4 เซนนะคะ อันนี้ได้แล้วเราหาไหล่นะคะจากจุดนี้มาค่ะ ไหล่40แบ่งครึ่งก็20นะคะ ได้แล้วก็ตีมานี่เลยค่ะ ตีลงมานี่เลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ รอบอก88บวกรวม10 เซนก็98 98หาร4 24ครึ่งชิ้นหลังลบ1เซนค่ะเป็น23ครึ่งนะคะ จากจุดนี้นะคะ23ครึ่ง ได้แล้วตีตรงๆลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆจะเอาเข้าเอวก็ เข้า1เซน ด้านหน้าก็1เซนนะคะแล้วแต่ ความยาว ก็เอาเท่าสะโพกเลยนะคะเพราะว่าเสื้อแนวนี้ตัวปล่อยๆก็จะไม่ยาวมาก ก็จากข้างเนี่ยค่ะขึ้น1เซนนะคะ ด้านหลังก็ขึ้น1เซนค่ะ แต่ด้านหลังตรงนี้เท่าเดิมนะคะไม่มีหน้าอก ด้านหน้าลง1เซนนะคะ ก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาปรับไหล่กันก่อนค่ะ ปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะเรา แยกบานไปเลยค่ะจะได้วางง่ายๆนะคะ แยกเรียบเลยค่ะ ตอนนี้ได้แล้วเรามาหาไหล่ใหม่นิดนึงนะคะ ก็จากจุด3 เซนครึ่งเนี่ยตีตรงๆออกไปเลยค่ะ ไหล่อยู่ที่40นะคะก็จากจุดนี้มาเลยค่ะ20บ่าหน้า35ครึ่ง บ่าหน้า35นะคะแบ่งครึ่ง ก็เป็น17ครึ่งค่ะก็จากจุดนี้วัดมาเลยนะคะ17ครึ่ง ตีมาเลยค่ะ เราจะทำปิด วงแขนนะคะ ก็วัดลงมาประมาณ2เซนค่ะปิดอยู่ที่1เซนนะคะ เราปิดบ่าหน้า1เซน บ่าหลังเราปิดด้วยนะคะ ก็จากบ่าหลังเนี่ยค่ะ เราวัดลงมา1เซนนะคะเราทำแขนกุดเราปิดบ่าหลังด้วยค่ะ บ่าหลังเราปิดเฉพาะทำแขนกุดนะคะ ก็เรียบร้อยเราก็ปรับไหล่กันเลยค่ะ จากเส้นอกนะคะมาถึงจุดนี้เลยค่ะ ได้17นะคะ17เราก็เอา17มาไว้ตรงเส้นอกเลยค่ะ ก็ขึ้นมาถึงจุดนี้เลยนะคะ ก็ได้ประมาณ37นะคะ37เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่ง ก็ได้อยู่ที่18ครึ่งนะคะ18ครึ่ง ก็วัดขึ้นมาเลยค่ะชิ้นหลัง จากเส้นอกนะคะ18ครึ่งชิ้นหลังบวกครึ่งเซนค่ะก็เป็น19นะคะวัดขึ้นมาเลยค่ะ19ชิ้นหน้านะคะ18ครึ่ง ลบครึ่งเซนค่ะก็เหลือ18ค่ะ ก็ขึ้นมาเลยนะคะจากเส้นอก ก็เท่ากับ ชิ้นหน้าลบครึ่งเซน ชิ้นหลังบวกครึ่งเซนนะคะสำหรับแขนกุด จะปรับไม่เหมือนกับเสื้อมีแขนนะคะ อันนี้ได้แล้วเราก็จะมาหา วงแขนกันค่ะ วงแขนรักแร้ไซส์ L ก็เวลาปรับไหล่เสร็จแล้วทุกครั้งนะคะเรา จับเส้นที่ปรับไหล่นะคะ เพื่อที่จะหาไหล่หลังนะคะเรายังไม่มีไหล่หลัง ก็จับตรงจุด ข้างคอเนี่ยค่ะตรงกัน ตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะเราจะ ขึ้น ด้านหน้าเนี่ย2เซนเอาล้ำขึ้นมานะคะ เป็นแขนล้ำขึ้นมา2เซนเป็นแขนกุด ก็ได้แล้วก็โค้งเลยค่ะ ก็มาจุดบ่าหน้านะคะ กับตรงไหล่ที่ขึ้น อันนี้เรา รักแร้42ถ้าเป็นแขนกุดเนี่ย บวก4บวก5บวก6ได้เลยนะคะแล้วแต่ สมัยนี้ก็ชอบกว้างนะคะจะได้ไม่อึดอัด ก็เราลองดูนะคะว่า รักแร้เรา42ถ้าบวก5ก็ประมาณ47นะคะลองวัดดู อันนี้ได้47นะคะ ก็ได้นะคะไม่ฟ้างก็เท่ากับเส้นอกเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เรามาทำคอ เป็นคอวีนะคะ คอวี ถ้าเป็นในแนวระบายคลุมไหล่เนี่ย คอเขาน่าจะลึกนะคะตรงนี้ก็ไม่ฟ้าง2 เซนครึ่ง จากปุ่มคอลงมา12 เซน จากปุ่มคอนะคะ12 เซน ได้แล้วเราก็โค้งข้อหลังเลยค่ะ คอที่สวมหัวเนี่ยเรา ปิดเกล็ดเรียบร้อยแล้วก็วัดนะคะ ให้ได้ประมาณ60 เซนให้สวมหัวลงค่ะ ก็อันนี้เราจะ ถ้าแค่นี้เรา วางได้นะคะไม่เป็นไรนิดเดียวแต่ตอนนี้เราจะปิดเกล็ดคอ เราจะปิดออกข้างเลยค่ะ แพทเทิร์นเขาจะได้ไม่ปูดขึ้นมานะคะจะได้วางง่ายก็ปิดมาทางบ่าเลยค่ะ เราจะปิดอยู่ที่1 เซนนะคะ ก็จับทับกันเลยค่ะ ก็แต่งคอนิดนึงนะคะ แต่งคอนิดนึง ก็เรียบร้อยเราลองวัดคอดูนะคะ ให้ได้60จะได้สวมลงนะคะ ก็30นะคะเท่ากับ60ก็ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรา มาทำระบายกันค่ะ แพทเทิร์นนี้ถ้าไม่มีแบบเป็นคลุมระบายก็ใช้ได้นะคะ ใส่แบบเป็นคอวีแขนกุดสบายๆ ก็ ถ้าเป็นคอ ต้องกดคอด้วยนะคะ ทุกตัวที่เป็นคอเนี่ยจากจุดนี้ลงมาครึ่งเซนค่ะ เรากดคอทุกตัวนะคะถ้าเป็นเสื้อเป็นคอ ทีนี้เรามาทำระบาย เราจะเอาระบายอยู่ ประมาณเอวนะคะประมาณเส้นเอว เราก็วางมาเลยค่ะ ก็เอาจุด ตรงนี้นะคะชนกันตรงนี้ห่างไม่เป็นไรค่ะเราเอาเส้น ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยให้ตรงกับริมกระดาษเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็ตรงกับริมกระดาษนะคะเพราะตรงนี้เดี๋ยวเราจะทบผ้าค่ะก็เอาจุดคอนี้นะคะ เป็นเกณฑ์ เราจะเอาอยู่คุมประมาณเอว ไม่ต่ำจากเอวนะคะเอาแค่เอว หรือว่าเพื่อนๆจะเอาขึ้นมาเหนือจากเอวก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบ ตอนนี้เราก็จะดูในจุด ของไหล่นี่นะคะ ประมาณถ้าเอวก็16 นิ้วเราก็หาเลยค่ะ16 นิ้วจากจุดนี้นะคะ16 นิ้ว16 นิ้ว ด้านหน้าก็ ประมาณเอวเหมือนกับชิ้นหลังนะคะ เท่าเอวเท่าเส้นเอว ตอนนี้เราลองดูแขน คือไหล่เนี่ยไหล่เขา40ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากจุดกลางเนี่ยไป40แขนที่เราได้ก็อยู่ประมาณ30เซนนะคะ30เซนนี่ก็ประมาณข้อศอกนะคะ ก็ถ้าในแนวนี้ก็ได้แล้วนะคะข้อศอกหรือถ้าเพื่อนๆต้องการแบบ สั้นก็ไล่ขึ้นมาได้นะคะ อันเนี้ยจากจุดนี้มา30ก็เท่ากับข้อศอกนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เวลาวางผ้าตรงนี้ก็จะเป็นทบนะคะ ทบผ้า ตรงนี้ก็เป็นทบนะคะ แล้วก็ใช้เจาะคอ สวมหัว ตอนนี้ การวางผ้า เราก็ใช้ริมผ้า เป็นริมผ้านะคะ ก็ ทบกันมาเลยค่ะทบกันมาแบบนี้ ก็จะ เป็น ทบผ้า ประมาณนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อระบายคลุมไหล่ คอวีเพื่อนๆขอมานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ